ฮัลโหลหนึ่งสองสามใครฟัง นายอำเภอเปิดงานจะถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคน <laughs> อ่ะ ครับเรียนท่านสนองเป้าชุมแสง ท่านประธานอสม อำเภอนางรองนะครับท่านชีวีเชื่อมากสาธารณสุขอำเภอนางรองท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องอสมอำเภอนางรองทุกท่านครับ วันนี้ เป็นวันอสม แห่งชาติซึ่งจริงๆแล้วจะตรงกับวันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปี นะครับแต่เนื่องจากวันที่ ยี่สิบ เราติดภารกิจจำเป็นเร่งด่วนนะครับ ทางคณะจัดงานเลยเลื่อนมาเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์ ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตามที่ท่านประธานอสม อำเภอนางรองได้นำเรียน ได้กล่าวรายงานให้กับ ทุกๆท่าน ได้รับฟังนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีประกาศให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ของทุกปีเป็นวันอสมแห่งชาติ ท่านรู้ไหมครับว่าอสม อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ทั่วประเทศ มีกี่คน ใครตอบถูกเดี๋ยวมารับรางวัลที่หัวหน้าชีวี มีไหมทราบไหมครับ กำนันผู้ใหญ่บ้าน มีแค่ สองแสนเก้าหมื่น โดยประมาณ ตำรวจ มีประมาณ สองแสนสองหมื่น นะครับแต่กองกำลังที่มีมากที่สุด นั่นก็คืออสม นะครับ มีอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่นกว่าคน นะครับ นั่นคือกองกำลัง หรือ บุคลากร นะครับที่มีความสามารถและอยู่ใน ทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านทุกชุมชน นะครับ วันนี้เป็นวันอสม เราทุกคน นะครับพี่น้องอสมที่ปฏิบัติหน้าที่มา ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี นะครับต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมทั้ง สิบสาม สาขา นะครับและระดับโซนอีกสองสาขาที่ ได้รับ การพิจารณาให้เป็น อาสาสมัคร สาธารณสุขดีเด่นนะครับในปีนี้แต่ผมเชื่อมั่นว่า ทุกท่านทั้ง สองพัน กว่าชีวิตนะครับที่เป็นสมาชิกอสม ในพื้นที่อำเภอนางรองของเราทุกท่าน ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่ได้มอบหมาย นั่นก็คือ สิบห้า ครัวเรือนต่ออสมหนึ่งท่าน นะครับผมมีโอกาสลงพื้นที่ ทุกหมู่บ้าน นะครับได้พบกับพี่น้องอสม นะครับ เวลาไปเยี่ยม ผู้เปราะบาง ผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ก็จะถามเสมอว่าพี่น้องอสมคนไหนดูแลกลุ่มเป้าหมายนี้ พี่น้องอสม คนที่รับผิดชอบจะอยู่ในพื้นที่ตลอดนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน เมื่อวันที่ ยี่สิบ วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาได้รับไปนโยบายจากท่าน อนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งท่านยังพูดถึงอสม ท่านบอกว่าตำแหน่งแรกที่ท่านดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็คือผู้ช่วยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข และ รัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุข ท่านมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมกับพี่น้องอสม โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโรคระบาดและคือโควิด สิบเก้า พี่น้องรอสมเราผนึกกำลัง ร่วมแรงร่วมใจ การทำให้โควิด นะครับโควิด สิบเก้า หายไปจาก บ้านเรา นะครับหายไปจากชุมชนเรา ซึ่ง ประเทศไทยเราอยู่ในหนึ่ง ในสี่ของประเทศที่การสาธารณสุขการป้องกันโควิด
ถ่ายคลิปลง YouTube
ได้ดีที่สุดระดับโลกนะครับซึ่ง
ครับ
การแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ที่มีประสิทธิภาพนั่นก็คือมาจากพี่น้องอสมที่นั่งอยู่ตรงนี้ ท่านสามารถ ป้องกัน ท่านสามารถให้คำแนะนำท่านสามารถให้บุคคลกลุ่มเสี่ยง สามารถอยู่ในพื้นที่เป้าหมาย ท่านสามารถให้คำแนะนำนะครับ ทุกโรค ที่เกิดขึ้นใน ชุมชนของเรา คนแรกที่นึกถึงก็คือพี่น้องอสม นะครับวันนี้เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องอสมในวันหนึ่งนะครับก็อยากให้ทุกท่านที่เป็นพี่น้องอสม ท่านจงภูมิใจไว้ว่าเราคือฟันเฟือง เราคือกลไกที่สามารถขับเคลื่อนในด้านของการ บริหารงานด้านการสาธารณสุขนะครับให้เป็นผลดีและมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้ นะครับ จากท่านสนองได้กล่าวรายงานนะครับก็ ทุกคนนะครับได้ทราบว่าอสมมีบทบาทต่อการดำเนินงานด้านสาธารณสุขเชิงรุกโดยเฉพาะการส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข ที่มุ่งให้ประเทศไทยแข็งแรงคนไทยอยู่ดีมีสุข มีความเข้มแข็งด้านสุขภาพด้านมิติด้านร่างกายด้านจิตใจและสังคมสติปัญญา ซึ่ง วารกิจของเรา นะครับของพี่น้องอสม ในปีนี้ นะครับกระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายมุ่งเน้นให้ คนไทยห่างไกลโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี เอส นะครับพี่น้องอสมเรา มีบทบาทนะครับที่ทำให้ พี่น้องในชุมชนของเรา ปลอดโรค ปลอดภัยนะครับห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อ นะครับซึ่งเรา จะต้องเริ่มต้นที่ตัวนั่นเองนะครับในการ ใช้ชีวิตการดูแลส่งเสริมสุขภาพ และวิถีชีวิต สุขภาพที่ดีในการรับประทานอาหารแบบ นับขาบนะครับการออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพจิตที่ดีเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะตัวเราเองและคนที่เรารัก มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับขอขอบคุณและขอแสดงความยินดีขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลายมีความตั้งใจมีความเสียสละอดทน มีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ที่จะสานฝันให้ชุมชนของเรา มีสุขภาพที่ดี มีความสุข ดังประจักษ์พยานที่ท่านทั้งหลายได้มาแสดงพลังกันในวันนี้ ขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนางรอง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนางรอง สาธารณสุขอำเภอนางรองนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะพี่น้องอสม ทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานในครั้งนี้จนบรรลุ วัตถุประสงค์ ขอให้การจัดงานในครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ โดยทั่วกันกับผมขอเปิดกิจกรรมงานวันอสมแห่งชาติอำเภอนางรองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอบขอบพระคุณนะคะสำหรับท่าน นายอำเภอนางรองนะคะท่านโชคชัยสว่างรัตน์เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านอยู่บนเวทีสักครู่นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะคะนำโพเดียมนะคะออกอตอนนี้ก็จะได้ให้ท่านนะคะได้มอบใบประกาศนะคะพร้อมกับเงินรางวัลและก็เสื้อนะคะ ยืนเป็นเกียรติ